วันเมื่อไหนเกาเตมาย้อนตอบปันความ ใต้อ่อนเมืองลอยคออันนั้น ไอ้ใต้อ่อน เมืองลอยคออันวันนั้น เมื่อปฐมเต ลิลีนะ ก็ได้ลัดปันเมื่อ เมื่อลัดว่า เนอเมืองแผ่นดินเมืองใต้ไหนอำโลจึงเมืองว่า อำโลมี ซึกว่าอำโลมีแผ่นดินว่าอำโลมี เจอจัดว่าอันว่านั้น เมื่อสังยาสัง เมื่อเกี่ยวอีสัง มามาลัดจึงไหน เฮาว่าเฮาอยู่ในแผ่นดินเฮาว่า เฮาว่าเฮาอยู่ในตีเฮาว่ากุมกำกุมทิ้ง ห้ามกว่าอยู่ในตีชูใต้กุมกำกุมทิ้งรู้ห้ามกว่าอยู่ในกวักหูเมื่อรู้ มันหนักโหเมื่อสังหืมมันก็เกี่ยวกับเจอเมื่อสังก็ทำเมื่อวันเมื่อไหน เฮาว่ากอมโลหลอกกวนเหมือนสู้ที่ไหนไหน ในเมืองเฮาว่านั่นมีหลอกกวนเหมือนสู้ที่ไหน เขาบอมเขาเปียมก้นไม่ลองไล่ตากว่าอยู่วันเปิ้นเมืองเปิ้นเสไล่สดกูวันกูขึ้นกันงานสั่งอำเฮ็ด กำขี่กาวะกำขี่มอทออะ กำ เฮ็ดทางเฮ็ดทางเหมือนเหล่าปั้นวะ รับตาเป็นคนรับคนมื่นคนรับคนมื่นมังปอกเหมือนคนไข่ไข่ก็มีลัดกำเชคือไหนกำเชคือไหนเชคือเปิ้นอำกาเชป้าคือตัวเจ้าเก่าเชป้าซึกเชป้าวันเมืองตัวเจ้าเก่าเหมือนสู่ที่ไหน เฮาตื่นอำโลหรอกนอกแผ่นดินว่าเฮานอกที่เฮาว่ากุมกำกุมทิ้งในห้อมปันมีหรอกก้นเหมือนสู่ที่ไหน บ่มีก้นเหมือนสู่ที่ไหนในเฮาเธอคอมันไปเด้อเฮาเอาตายไปเด้อเฮาไม่หรอกก้นเหมือนสู่ที่ไหนไหนสุดด้วยหรอก เมื่อเร็วไหน พอมาปืดเพชรปืด YouTube ปืดไลน์ปืดยังเป็น เข้าสู่หลายๆมาสูงค่าพี่น้องใต้เฮา กำลัดคืออาปุ่มเจ้าผ้าเจ้าไผ่พ้นมาเป็นเขาตั้งห้าสิบหกสิบปีวะกำลัดคือ อันนั้นอันไหนการวันการเมืองอันนั้นอันไหนวะกำเชจุมไหนวะกำเชจุมนั่นวะ ตัวเจ้าเก่าได้อยู่วันเปิ้นเมืองเปิ้นอยู่ที่เก่าที่เลียวเนื้อแผ่นดินเจ้าเก่ายังอำอยู่เฮว่าฮักตัวเจ้าฮักวันเมืองเจ้าเก่าฮักวันเมืองฮีสังอ่ะเหมือนสู่จังไหนไหนอืม คนฮักวันเมืองอันวันนั้นชื่อยาเปซี่เฮาว่าบ่สุใครขึ้นยาวชื่อเยี่ยงเฮาว่าแหละบ่สุใครขึ้นยาวไหนช่วยเฮ็ดเจ้ามันเฮาว่าเฮ็ดแหละบ่ซุมขึ้นยาวไหน นะบ่ซุมมอเฮ็ดในซื้อมาเฮียนที่เฮาแหละ ซื้อมาอุบโอเฮาแหละเฮาได้สั่งสอนปันสู่ไล่ยิบการวันเมืองสู่ไล่เอาวันเอาเมืองสู่ไหนไหน นางลินใต้สู่เมืองใต้สู่ไหนไหนซื้อมาอับปันเฮาว่าแหละเฮาว่ายิบเขาตั้งสิบปีตั้งนานไหน อำไล่หมดหมดก็นึ่งครึ่งมันตื่นไล่อะ หลัดในสู่ห้อมเฮ็ดเหมือนสู่จะได้หรอก ก็อยู่วันเปิ้นเมืองเปิ้นเสอุบอันนั้นลัดอันในกำเข่าอันในวะกำแอบเพจแอบยูทูบไอในไอในอีนั่นไอใน ตาวันเมาตาวันมิวอะ แอบไออันนั้นไอในปอดปัน ตัวอยู่เมืองเปิ้นหลายๆ พอสุหักเมืองใต้สุหักคือใต้สุมันโลอุบโลอุบในเพอเฮาอุบในเปิ้นในมันตื่นไรกิน เฮาอุบในเปิ้นในอันเฮาได้เฮ็ดอีสร้างในเฮาอุบในเปิ้นฮู้ยาว เปิ้นหมดซิตี้ไว้อันตั้งเฮายาวเฮาลัดในสุตาเสสุมพร้อม เฮาอำโลอุบไปสร้างเอาตัวเฮาในกว่าเฮ็ด จุดตีเฮาว่าแหละ ก้นเมืองก้นศึก เหมือนกันหมดอ่ะเฮาว่าไหน เอาพร้อมกันเฮาเอากันว่าป้ากันเป็นซื้อมาเต้แหละนวันว่าเฮาไหน ก็เราเป็นคนเมืองก็เราเป็นคนศึก พอซื้อหูจักแต่ห้อมเฮ็ดเหมือนซื้อพี่น้องตายก็หาอยู่เมืองเปิ้นหาอยู่จำเตียนเปิ้นอำอยู่เซ ลาดอันนั้นอันไหนว่าอันนั้นอันไหนลีไอเปิ้นเลยพี่น้องตาย ลีไอเปิ้นต่างสู่น่ะ กำลัดถึงเครือในเป็นในว่ะเครือในเป็นในอ่ะเปิ้นได้ยังอำยุบยอมมีสร้างเปิ้นยังคืนยามาสูงกูวันกูวันกำว่า นางองซันตีกว่าไต เนยุโรปตีกว่าไตเนกำลุ่มกำพาวะเปเจอใครมันเปเจอใครอันไหนอันไหนเมืองมันยังคืนยาวอยู่กูวันกูคืนก้นนอกเมืองก้นเมืองยาวเมืองลงเปิ้นยังมาปั่นสนับสนุนเปิ้นยังมาปั่นเอ็นปั่นแหง มันเขาอยู่กูวันกูคืนแน่สือพี่น้องไตรู้พอมาปั่นเอ็นปั่นแหงสู้พอเสื่อมหักกันเสื่อมพร้อมกันก็เลี้ยวสุกกันแน่เพอมาจอยสู้ เปิ้นมาจอยหนึ่งอิดหนึ่งออดมันได้ปองสร้าง ทำเตอซื้อรู้ เธอมาเซเซเปิ้นเซเซเปิ้นตัวเจ้าเก่าในยำเฮ็ด ยำว่า พร้อมกันเลยสู่คนอันอยู่เมืองเขเมืองไทย อ่อนกันหนึ่งโคซึกโคเขียวโคไลสุกลามลงเมื่อไรเมื่อย้อนเอากวางที่จะยอดซึกชื่อย้อนเอากวาง ที่จะปังผ้าสุเลยหยิบกวางกูเกาะกูเกาะเลย อ่อนกันเข้าเลยเนาะเมียวเนาะเวียงเข้าเลยเนาะเธอเนาะคือเป็นใต้เป็นคนมียิ่งคนใจลูกอ่อนสาวโคซึกว้าเป็นพุงเป็นพุงเลย เปิดนำโกสู่ไปอามก็ ในเป็นคนซึกสวยอยู่เนอเธอเนอคือเปิดกว่าหายือทองทองแทงแทงป้องป้องแป้งแป้งกันไหนอันเป็นสู่เป็นคนเมืองสำกว่าหาอยู่เมืองเปิดในเปิดอุบ อันไหนอันไหนซึกเขาจมในเออโคเคียวโคไล่ก็มาโคเคียวมังกันวะกำโคไล่ปัดกันวะก็มาโคเคียวเป็นไหนก็มาโคไล่เป็นไหนตาสูได้กับหมกโคเนอเมืองเปิ่นกินดีนอนดี เฮ็ดขี้คาขี้เจ้าเปิ้นเนอเมืองเคเมืองไทยตั้งวันตั้งคืนตั้งวันตั้งคืนเสียมหูโตสู่สุมาเซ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 เฮาว่าตั้งวันตั้งคืนกำว่าเฮาว่าเป็นไนวะกำมาว่าเขาเป็นนั่นว่าเขาเป็นไนวะเสื่อมดีอายเฮาว่าสิอิด เออหางพังสุดจะไหนไหน สุหันเปิ้นขึ้นยาวสุหันเปิ้นกินน่ะเสื่อมหันมือเปิ้นเฮ็ด สุลัดว่าเมืองว่าเฮาที่อยู่เฮาว่าเป็นเมืองใต้สู่เมืองใต้ปอดออกโค้งเมืองใต้ปอดไหนปอดไหนมืออันต่างในนะเมืองว่าเฮาที่เฮาอยู่ไหน อันมีใต้สุก็แล้วมีคนหอคำใต้สุก็เลยอ่ะมีคนลงใต้สุก็เลยว่าเต็มมาปักเป็นเมืองใต้สุมาปักเป็นเมียวเป็นเวียงมาปักเป็นเงาจริงมาปักเป็น ที่อยู่ เป็นเมืองใต้เฮามีภาวะเมื่อปันกูปอกไหนเป็นเทินเป็นเคอลงเหมือนปังสร้างไหน เป็นเทินเป็นเคอเป็นป่าเหี่ยวเป็นตรงไห้ตรงหน้า เมื่อว่ามาเอากาไทยที่เฮ็ดเนื้อเฮ็ดเวียงในเปิ้น คนเปิ้นยังว่าเฮาว่า ยะนาลินยะ นางลินยะเถินยะเคอว่า ว่าเฮาว่าแปดหลอกแปดไล่ว่าเมือนตั้งไหนอ่อนกันว่าเฮายะว่ายาปลาเหี่ยวว่าเอากาใน ขุดปลาเหี่ยวในหลุมก้นว่าเป็นกองเป็นกองในตาพอเต็มหันตาพี่ตากวนเปิ้นหันเออ เผอหัดมาอยู่เผอ ว่าแต่วนว่าเอาปังสร้างคืนยาวแน่ เมื่อเร็วในเมืองว่าคืนยาวปังสร้างคืนยาวปังสร้างปังข้ามเฮาเมืองไตเฮาปลดออกคงอันซึมมีอายเปิ้น เมืองอันซึมมีในเสียม อุเปิงล่ะเสียมยิบทิ้งเลยล่ะฮะคนวันคนเมืองซื้อเปิ้นนางเฮียมไตกูวันกูคืนใน ยำจัดจอยช่างล่ะเสียมกว่าลัดอีสังล่ะเสียมพร้อมกันล่ะ ชื่อก็อยู่เมืองไทยเซนางเฮ็ดเสือจำคอด้วยมือนางพระเอกในเมืองไทย สุดไตในศพน้ำในมอริไอเปิ้นอ่ะสุดในในเสเปิ้นเสเปิ้นเพื่อสุดเสเปิ้นแต่สุเยิงเปิ้นอ่ะสุดตาเตคืนยาว ลัดในสุวรรณเมื่อไหร่ เออคนเมืองสุดไตกูวันกูวันในก็เปื้อซัง เปิ้นก็ยื้อคนเมืองสุดไตตีตีในก็เปื้อซังก็เปิ้นสุดไตอำพร้อมกันนั่นน่ะเปิ้นหันตักอ่อนๆสู่พี่น้องไต เปิ้นหันสุดไตขี้อุบขี้ล้มลง กะมามันเฮาได้กะเฮียมมันไตกันในเออ เฮาลูกกะป้อมันไตเนาะเสียงในลานในกะเฮียมก็ลงมันไตกันในกะเฮียมซึกมันไตกันในเออ เป็นสุคนเมืองหลายๆหลัด กว่าถึงซึกมันเขาซึกมันเปิ้นฮู้ลูกกำไต ซึกว่าเปิ้นฮู้ลูกกำไต ซึกปลองซึกข้างเปิ้นฮู้ลูกกำไตอันสุรัตนั่นมันเปิ้นเปิ้น มันเหมือนสุดตัวเรียกเปิ้นเปิ้นก็ขึ้นมังในสุหันตาสุเตโคตรอยู่ในเมืองไทยมันนังงูอยู่ในหูนั่นโคตรโคตรโคตรมันนังนูเข้าหูแน่ ว่าสืบพร้อมกันแต่ จุ่มละลัดน้ำอำโลกข้าวอีสังโลวาอีสัง อ่อนกันพร้อมกันมา เตรียมลูกอ่อนกลลงในอ่อนกันหนึ่งโคซึกอ่อนกันยิบกองยิบกลาง นวันนอยส่วนเป็นคนซึกละไล มันเขาก็ตื่นเป้สุหรอ ลัดเนซู สุลัดว่าใต้เคยยาวใต้เคยลงใต้เคยยาวใต้เคยลงใต้เคยยาวคือลงสังกวนลงก็ละละมาเร็วในลงเมืองเปิ้นก็ยังหละ ลูกอ่อนสุก็ปั่นอยู่เมืองเปิ้นเป็นพุงเป็นพุงกระตับกับมังกันเชียมกันป่อกันเป็นเลือดเป็นอย่างจำเสียงจำลานเปิ้นออกข่าวออกทีวีเปิ้นตัวที่นำที่อายเปิ้นอ่ะฮะ ตาเจือจัดตาเจือคือสุสุยังเจ้าเฮ็ดเสียมปันเฮ็ดกว่าปันป่อกันเฮียมกันวันเปิ้นเมืองเปิ้นน่ะชุดเต้ยอะไรว่าเฮาในจองมีหาเจิงสู ฮะ เมืองไทยเมืองไทยว่ามีได้เมียว ว่าไหนมันไกลๆมีไกลมันเจอ มีเมืองนางสูไตปลำปพืชตรงกว่า ก็ขึ้นวัดขึ้นจ้องบ่เลยเป่ากันให้คืนแน่เป็นไตลงก็ให้กดตักกดตีแน่ ปตาเมืองไตเมืองไตบ่ติห้ามเนี่ยไตบ่ติมีตีพังโหยอ่ะตึกว่าเมืองไตเฮาเมืองไตเฮาอยู่นอกเมืองไอ้เฮียนงอกแต่เมืองไตเฮาเมืองไตเฮา ผีเตมาจ่อยชัวเจ้าวันเจ้าเมืองในเตมาเป่ากระถาเอาปันสู่หาเมืองใต้สิไหนซุมเฮ็ดก็เลียวสุไหนฮะ ตีนมือซุมเฮ็ดให้อยู่ให้ว่าเสอันนั้นเสอันนั้นเสอันนั้นห้ามโลจึงเมืองว่าว่าเฮาความโลละคนเมืองชูจังไหนคนเมืองชูใต้ในห้ามโลเฮาโลคนหัดคนหันคนพร้อมกันเหมือนเฮาว่าเนี่ยลูกอ่อนก็เฮ็ดซึกคนลงเฮ็ดซึกคนเฒ่าไม่ยิงไม่ยาเฮ็ดซึกหมดอยู่ห้ามโลว่ามีวันเมืองเมืองห้ามโลสเต็กสต็อกห้ามโลเส้นสเต็กเส้นสต็อกนะห้ามโลว่าเปิ้นมาสเต็กเฮาก็ยาวเปิ้นเอาตองเฮานั่นมันสเต็กก็ยาวบ่เจอคือเฮามันสเต็กก็ยาวเจอคือเฮาอะไรอยู่รอดกินดีเฮ็ดให้เฮ็ดการนั่นดีเฮ็ดให้เฮ็ดนานั่นดีกว่ากว่ามามามีคนมาโปะมาแฮมมีคนมาลักมาจนมีคนเปิดปั่นตังหยับตังผึดคนวันคนเมืองเฮาเฮาชิกเฮาชิกเฮาคนเมืองเฮาอยู่จำกันว่าก็อยู่กุมทิ้งซึ่งว่าว่าก็กุมทิ้งคนคือว่าตุกขาก็คนเมืองเฮาตุกขาก็ตุกขาจำซึกว่าเฮาอำกาตุกขาจำซึกเพิ่อำกาใส่ความสลีปันเพิ่ใส่ความสลีปันว่าเฮาคือว่าเฮานางกันก้อยพำมีอะอะควางอาเยสร้างมาลาติเฮามาลามาทาเฮาเป็นคนคือเฮารู้นางลินเฮารู้เดียวกุมทิ้งรู้ทำเหมือนสุดใต้หรอกว่าอยู่นอกเมืองเปิ้นขี่คาเปิ้นกูวันกูคืนว่าหาซื้อไรเฮือนหนึ่งอิดหนึ่งออดก็หาซื้อไรตีลีหนึ่งอิดหนึ่งออดว่าหาอยู่ห้องเจ้าห้องแถวหนึ่งอิดหนึ่งออดลาดเฮ็ดเข่าอันไหนวะจุ่มไตอันไหนวะเข่าอันไหนอันไหนวะเป็นไหนเป็นไหนวะอ๋อสุพี่น้องตายในออกออสุในชื่อว่าไตคือยาวไตคือลงไตคือยาวไตคือลงเมื่อเร็วในไตคือยาวไตทงรวมเออเวลาข้าวป้อมข้าวเปียมก้นทงรวมนี่ก็เราในมันตื้นคืนยาวก้นอันเปิ้นอำอุอำลาดอีสังนั่นเปิ้นตักเสียงตักปากนั่นเปิ้นเฮ็ดเอาตัวเปิ้นเฮ็ดเปิ้นพร้อมกันเปิ้นฮักกันเปิ้นฮือนางฮือบ้านเมืองที่คืนยาวนางฮือก้นเมืองที่ไรกัดเจนนางฮือก้นเมืองที่ไรอยู่ลีกินลีที่ไรพร้อมกันนั่นเปิ้นพร้อมกันเฮ็ดเตะมังเตะเปิ้นจ้องเตะคืนยาวเฮาในเฮาขึ้นยาวหำว่าเฮาว่าในเฮาขึ้นยาวหำว่าเฮาว่าในเฮาเตะเปมาเนอะเฮาว่าในเฮาเตะเปใต้เฮาเฮ็ดซิกในเฮาเตะมังมันเฮาเตะมังใต้เฮาเตะมังเคเฮาติมังอันไหนจุ่มไหนจุ่มไหนหำว่าเฮาเฮ็ดซิกเกียดเคพ่อแม่คนเมืองเฮาเฮ็ดซิกเกียดเคนาลินเฮานางฮือบ่คนวันคนเมืองเฮาอำตุกขาคันเจ้าตุกขาคันเจ้าหากินเล่งต้องตุกขาคันเจ้าเหตุการณ์เหตุงานในแค่นเอ็ดอยู่แค่ลือสิอันเปิ้นมาทางเล็กเตเตรียมยื้อไตยื้อเลียนเหมือนนกเหมือนหนูเปาะไตเหี่ยมไตย้อนกินข้าวกินเงินย้อนกินพิษกินเกลือคำคำเนาๆเนี่ยมันแค่นลืออันไหนกว่า เขาว่าในวนจังไหนหอมบุดตอนตาว่า มึงสเต็กเขาเขาว่ามีสเต็กยาวเขาว่ามีเมืองยาวเมืองว่าเขาปดห้องเมืองว่าเขาปดออกปดจันปดเตอปดเหนือเขาว่า คือ จะคือว่าเขาขึ้นกัดเชียนก็ป้อยอ่ะเขาเนี่ย ทำย่องเหมือนสื่ออยู่เมืองเปิ้นเสลาปั๊บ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 กำมาลัดคือเจ้าผ้าเก่าเก่าอ่ะกำมาลัด คือเจ้ายอดชึกวะกำลัดคือเจ้าปังผ้าวะกำลัดคือซึกโคเขียวลัดคือซึกโคไลวะกำมาลัดเมืองใต้เฮาอ่ะ กำมาห้องกำวาวะกำมาลัดอปุ่มวะกำมาลัดอันนั้นไหน อันไหนมันจะว่าเฮาลัดเจ้าเมืองเฮาติขึ้นเยอะมากก่อนจะปะตัวหำเฮ็ดมันแหละที่ทางลัด เก้าจะวันเชียงเมืองวันเก้าปอกสิบปอกไวพระคำสิบปอกสาปอกอ่ะเขาตั้งเจ็ดสิบปีเมืองมันนะชูไวพระเนี่ย เป็นสุดเสียงเราถูก ทำได้สุดสุกเก่าเสาข้าวสารในเก่าจะวันจะเมืองสุไหน ข้าวสารสุดเสียง เราตังเราเปเราเราปุ้ง หันตะวันมันไหนให้ยังอำหันน่ะ นางลินสุดใต้ขึ้นศอกลงว่ามายังเหมือนเก้าเหมือนเหลียว สุรัตว่ามันได้เป็นนายว่ามันได้เป็นนั่นมันยังขึ้นยาวอยู่กูวันกูขึ้นคนนอกเมืองเขายังมาปั้นเอ็นปั้นเฮียงเขา สุรัตว่าเฮาใต้ในขึ้นยาวมาสูงสุดใต้ยังอยู่เมืองเปิ้นอยู่ตั้งมันตั้งขึ้น สุดใต้ยังยาเปิ้นยื้อใต้แหมใต้อยู่ตั้งวันตั้งขึ้น สุดใต้พร้อมกันหนึ่งเอ็ดหนึ่งออสัวสุดใต้พร้อมกันมันได้ป้อสุดใต้พร้อมกันแน่บ่สุดใครพร้อมกันแน่ พร้อมกันเมียกองพร้อมกันเฮ็ดศึกลูกก่อนสิจะไปปั่นไปกว่าเมืองไทยอย่าไปปั่นไปกว่าเมืองเข เสาสลางมันน่ะเฮ็ดศึกเลยเหมือนเฮาว่าเลยเกิดตกผักมาเสาสลางมันเฮ็ดศึก เขาไหนเฮาว่าไหน อาซัก สี่ขวบห้าขวบเนี่ยเอากว่านั้นศึกเยอะเอากว่าเข้าการศึกเยอะยาวมากก็ฮู้เยอะการศึกเนี่ย คือมาเตอเลย นอกเมืองว่าเฮาเนี่ย ลูกอ่อนอันมอไปต้อมเต็มต้อมเต็มในสุปันเขาเฮ็ดด้วยใส่ขวาใส่ลูกบ่คำหมอในอำกว่าบ่เหมือนชึกบ่เหมือนลูกอ่อนใต้ซุใน ลูกอ่อนใต้ซุในกูอยากหน้ากูตักแลดหน้า เอ๊ะประมาณลูกอ่อนว่าเขาปล่อยขี้ปล่อยไก่เลี้ยนจำกิ่วจำเงียกแต่เซ่ ลูกอ่อน